นาฬิกา Casio Edifire สีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นนาฬิกา Casio Edifire สีน้ำเงินราคาเต็มอยู่ที่ 5,500 บาท แต่ว่าถ้าใช้โค้ดส่งฟรีแล้วก็โค้ดส่วนลดจะเหลือแค่ประมาณ 3,200 บาทนะครับ ยิ่งถ้าซื้อช่วงวันเลขเบิ้ลอย่างเช่นเร็วๆนี้ก็คือ 11 11 12 12 11 22 แล้วก็ใช้โค้ดส่งฟรีแล้วก็โค้ดส่วนลดได้ ถ้าใครมีวงเงิน Pay Later ก็สามารถผ่อนได้นาน อย่าง Shopee ก็ผ่อนได้นาน 24 เดือนนะครับ ส่วน Lazada ก็ผ่อนได้นาน 6 เดือน สามารถใช้โค้ดส่งฟรีแล้วก็โค้ดส่วนลดได้ ในกล่องก็จะมีเป็นใบรับประกันนะครับ อันนี้เป็นร้านขายนาฬิกาของ Casio ก็จะมีเป็นใบรับประกันที่เราต้องลงทะเบียนออนไลน์หลังจากที่เราได้รับของนะครับ เป็นมีการรับประกัน 1 ปีนะครับใบรับประกันต้องลงทะเบียนออนไลน์ แล้วก็เป็นกล่องนะครับ กล่องแบบเนี้ย นี่ครับ กล่องใส่นาฬิกาแล้วก็มีคู่มือ แต่คู่มือเป็นภาษาอังกฤษ ก็มีป้ายราคาบอกนะครับ นาฬิกา Casio Edifire สีน้ำเงิน ราคา 3,200 บาท ถ้าใครมีวงเงิน ถ้า Shopee Pay Later ก็สามารถผ่อนได้นานสูงสุด 24 เดือน ถ้าใครมีวงเงิน Lazada Pay Later ก็สามารถผ่อนได้นานสูงสุด 6 เดือน ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ที่ตะกร้า หรือว่าใครต้องการซื้อสินค้าอื่นก็คลิกเข้าไปที่ตะกร้า แล้วก็ไปดูสินค้าอื่นได้นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ เดี๋ยวว่างๆก็จะมาทำคลิปรีวิวต่างๆ สินค้าที่ใช้นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วย ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้ อันไหนที่ไม่ได้ตอบคือไม่รู้นะครับ นาฬิกา Casio Edifire สีน้ำเงิน ราคา 3,200 บาท Shopee ผ่อนได้นาน 3,000 เอ้ย Shopee ผ่อนได้นาน 24 เดือน ถ้าเป็น Lazada ผ่อนได้ 6 เดือนสำหรับใครที่มีวงเงินใช้ก่อนจ่ายทีหลัง Pay Later สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ตะกร้าครับไปแล้ว